มันซ้ำไอ้เหี้ย
มันซ้ำไม่หยุดเลยอ่ะต้องโดดเร็วอ่ะ
พี่ต้องพี่ต้องรีบโดดไปเลยพี่ต้องรีบโดดไปเลย
โทษพี่ผมขาดเหมือนกัน
อยู่ตรงนู้นป่ะมีใครอยู่ตรงนู้นป่ะเดี๋ยวลองโยนมาได้ป่ะวะมันจะโดนทะลุป่ะวะไม่ทะลุด้วยเวยเลย
ทำบักดิทำบักกัน
เออลองโยนแล้วให้อีกคนนึงเก็บดิเก็บจากอีกฝั่งอ่ะ
อ้าวมันโยนไม่ได้อะ
มันมันโยนไม่ได้พี่มันโยนไม่ได้พี่
มันโยนไม่ได้
อ่าโยนมาเดี๋ยวพี่เองอ่าโยนมา
มันโยนไม่ได
ไม่โยนไม่ได้
้
ไม่ง
ฟังออกไม่ต้องโยนไม่ได้อยู่เหงาเหงาเหงา
กูไม่ชอบการสื่อสารมึงเลยฮะ
อ้าวขอโทษ
ดูเอาแต่ใจอ่ะ
บอกโยนไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยใครมันทำวะพี่
ไอ้ถ่านมันอยู่ไหนวะล่ะ
ร้อยเรียบร้อย
ใครก็มาคางเสี่ยวข้างหูวะ
เดินรถไฟชนก็ครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยของจริงไอ้ยี่พี่ออมกูระแวงไอ้
เพราะใคร
ไอ้ยี่ของจริงมาจริงกูไม่หันด้วยไอ้เงี้ย พี่ไอ้หมาจับมาเจ้าไอ้
อืม เฮ้ย
โอ้ย
โดนไปดิก็โดนก็โดนอายไปดิแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเขินเลยอะเขินเลยอะอายเลยอะ
ไม่โดน อุ้ยตลกจังเลยอาร์ตโอ้ยตลกจังเลยตลกจังเลย
เขินเลยอะ
ตลกจังเลยอาร์ตตลกจังเลย
มันจะซ่อมไปเลยอ่า
ผมยังไม่ได้ขำเลย
ดี
เอาแม่งไม่ขำแล้ว
ฮ่อฮ่อฮ่อ
เฮ้ย
<laughs>
มึงจะเปิดใหม่ในเกมทำไมอาร์ต
มันมันอัพได้ทรสดี
มันมีเสียง reverb ด้วยนะเว้ยหรือว่าเรา
นะเปิดกูไม่เล่น
หรือว่าเราจะไปคุยกันใหม่ในเกมด้วยมันมีเสียง
เฮ้ย
reverb อะผมชอบอะมันมีเสียงแบบ
ไอ้ใช้เป็นคำว่าเสียงสะท้อนได้ป่ะไม่ชอบคำว่า reverse เลยว่ะ
เฮ้ย
ได้พี่เสียงมันทอนสาพี่
เฮ้ย
ฮะ
สะท้อนดิออม
อ๋อขอโทษพี่
บ่อยผู้อย่างผู้อย่างมึงเหมือนได้เอาแต่ใจอะออมตอนนี้
เฮ้ย
ก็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 พอตัวพี่ผมว่าผมก็เอาแต่ผมอ่ะ
เฮ้ยแปลกๆ
เข้าวัดหวังทำบุญเข้าหาคุณหวังเอาเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เข้าก่อนเดี๋ยวพี่เข้าก่อนเดี๋ยวพี่เข้าก่อนได้ได้ก็แล้วแต่พวกมึงแล้วกันไม่ให้กูเข้าก่อน
โอ้โหเนี่ยมึงดูที่คาแต่ใจพี่ดูดิ
เอาแต่ใจชิบหายเลย <laughs> แม่งผลักรถแม่ง
พี่เข้าก่อนพี่เข้าก่อนเดี๋ยวมึงไม่รอออม
เอออย่าอย่าอย่า
เหมือนแบบเหมือนแบบมึงเหมือนอยากได้อะไรมึงก็
<laughs> จะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว
อะไรถ้าจะ
ไม่ได้อะเข้าใจปะ
ถ้าจะเอายาไหมถ้าจะเอายาไหมถ้าจะเอายาไหม
ได้
เดี๋ยวกูจะเอาตุด
อาใจพี่ขอขึ้นก่อนนะใจเองลงมาใหม่ลงมาใหม่พี่
อ่ะ
เออเออ
ขอขึ้นก่อน
พอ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 
เองเองลงมาลงมา
เออมันมาพี่หรือเปล่า
ลงมานี่ อ๋อมาไม่มาไม่มาเฮ้ยมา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 
ไม่มา
ไม่น่าเสียว
เฮ้ยบอกทำไมพวกเด็กเอาแต่ใจกัน
เสียว
เออ
มันกำลังหมา มันกำลังหมากำลังหมามันกำลังหมากำลังหมากำลังหมา
เฮ้ยแอบแอบแอบนะใช่แอบนะใช่แอบ เองรอดปะ
เฮ้ยขอบคุณมาก Tatchai พี่จะได้ไม่ต้องไปตัดคลิป
เสียวแป๊บ แต่ถ้าใช่อย่างนี้นะอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟอย่าจุดไฟแช็กนะ
ผมโดนไปแล้ว <laughs> live stream
เดี๋ยวเวลาโอเค
ผมตกใจ
เคยเล่นแล้วใช่ไหม
ตุ้ม
สรุปดำเหมือนนิกเลยพี่
เออ
ไอตัวหยุดแม่งชอบเข้ามา
เฮ้ย
อ่ะ
พี่
ตอน
อัน
อะไรพูดชื่อ
ตอนจะ
อันอัน
จริงพูดชื่อ
เข้าตู้
นี้อันนี้กูต้องตัดละอันนี้กูต้องตัดละ
จริงพูดชื่อจริง
เกือบไอ้
อ๋อเหงา
แม่งตอนกูจะเข้าตู้อีกไรอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยใจเย็นบ้าผมขี้เกียจไปตัดคลิป
อ๋อโทษ
ไม่เป็นไรชิวป้า
เออถอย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 
ผมเป็นงั้นแหละ <laughs> กวนตีนกวนตีนกวนตีน
ไม่กัน
ได้พี่
ยายอ๋อไม่ ไอออมไม่อะ กูไม่ได้โยนใส่มึงเมื่อกี้กูจะโยนรอบนั้นกูจะโยนไป
โอ้ยโดนเลย โดนให้ดูแล้วก็ไม่รู้
ได้พี่
<laughs>
ได้พี่เดี๋ยวได้พี่พี่เล่นอย่างนี้ผมนะ
ไปหาไปลูก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมอะไรอ่ะเฮ้
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตเกือบ
แล้วมาหากูเฉย มึงมึงมีตายนะเฮ้ยพี่ อี
เอาเลย
กูไม่เกิดด้วย
เอาเอา
อี อยู่ทำอะไร
ไปแล้วไม่ไว้ใจแล้ว
เอาไม่เหนื่อยเลยเนี่ย
อาร์ตขอบคุณมากเมื่อกี้กูได้คลิปเลยกูขอบคุณมากอาร์ต
อีเหี้ยกูไม่มีหัวใจแล้วพี่
ที่พี่เนวเมื่อกี้ถ้าพี่เนวเห็นนะว่าบอกเลย
ถอก
ต้องห่วงทางนี้เห็นเห็นหลักฐาน จริงด้วย
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้าแล้วพี่
นี่นี่ใช่ไหมฮะ
งอนไหมงอนไหมอาร์ตงอนไหมงอนไหม
รอเวลาเรื่อยๆอยู่
งอน
<laughs> งอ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 
ถ้าหัวใจกูเหลือหนึ่งกูจะไม่งอนเลยที่กูไม่หมดใจเหลือตะเกีย
แสดงงางางาง
งางางาง
งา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 
งึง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 งึ
หาของข้างๆก่อนเนี่ยไอห้องเนี้ยมันต้องผ่านยังไงวะพี่
ห้องไหน
เนี่ยห้องเนี้ย
อ๋อมันต้องดำน้ำไปเรื่อยๆทางซ้ายมีของปะ
ผมไปทางขวานะ ไม่ทางซ้ายปกติทางมันอาจจะเป็นทางออกนะไอ้ทางพวกเนี้ย
ไปบันไดอะทางออก
เนี่ยทางซ้ายเนี่ยเนี่ยพี่ทางนี้ทางซ้ายทางออกเนี่ย
เอาแล้วบันไดเก็บของกันดิทางนั้นนะ
บันไดเก็บของใช่พี่จะไปเก็บของกันมั้ยล่ะ อาร์ต พี่ขอโทษ
เฮ้
เฮ้ยมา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 
เฮ้ย
ยเฮ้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 ย
เอาเชี่ย
มาหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวกูกลายเป็น
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวกูแม่งกลายเป็นไอ้นับดอ
มา มา
เฮ้ยขึ้น ขอขึ้นบันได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 
มา มา ไม่เจอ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  โอเค
กลายเป็น
หนึ่งสามห้านะหนึ่งสามห้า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 
ห้า หาหา หาอยู่ไหนหา หาอยู่นี่
ดูนี่
โอ้ย อะไร ห้อง
ใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย
แต่ผมรักกันเลย
อุ้ยจริงเหรอเพราะแต่ก่อนเนี่ยอะไรอ่ะ
เออ
โอ้
มาพี่เราได้วิ่งละ ใช่เราได้วิ่งละ
Oh my gosh
อันนี้สาระเลยเราได้วิ่งละ
มันมีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวผีเว้ย
ก็คือ
<laughs> ผิดข้างหลัง
นี่แหละ ยืนอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> มันมีสิ่ง
เลยนะครับตอนนี้ผมได้คลิปวิดีโอหนึ่งคลิปขอบคุณมากครับ
หิมะเควแท็กหิมะเควทอก
เออ
ซ้ายนะ
มาก่อน
ซ้ายมือซ้ายมือ พี่พูดก่อนเมื่อกี้พี่พูดก่อนนะได้ยินใครพูดก่อน
พี่ออม
ได้ ได้
<laughs> ขวา
ได้
ออมเก่งชิบหาย
เขาอะทำร้ายจิตใจมึงแล้วทำร้ายจิตใจมึงก็ยังรักเขาอีก
เอาก็ตามความตามตามความจริงไง
<laughs>
ผมว่าผิดเวลาใช่ไหมที่พี่เป็นเมน <laughs>
เออกูว่าไม่จะเป็นจริงวันเนี้ย
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าลืมหมอบอย่าลืมหมอบหมอบด้วย
เองรู้ใช่ไหม Tatchai ว่าพี่คอนเทนต์อ่ะ
อืม
อาจจะของจริงด้วยซ้ำนะ
คงไม่
ซ้าย
พี่
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเองรู้ใช่ไหมว่าที่ว่าพี่คอนเทนต์อ่ะ ถ้าไม่รู้ก็แล้วแต่นะ
เฮ้อ
เออ
ก็ไม่น่าใช่อะ
อะไรของวะน่ะ
<laughs> เฮ้ยขวาขวา
ขวา
ขวาขวา
เอ้าเอ้ากดแล้ว
ซ้าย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 
เฮ้ย
เอ้ากูกดแล้วเอาเกมฮุก
เอ้ย
จีจี
เมื่อกี้กดแล้วจริง
ก็พี่ตอบก่อนนะ
ภาพวี
เออ
ที อาร์ วี ที อาร์ ครับ รีเซ็ตครับ
พี่ตอบก่อน ซ้ายซ้าย Tatchai
โอ้
อ่า
ขวาขวา ชูไม้เข้าหัวกูเลยเยี่ยม
เงี้ยว
เฮียแม่งวิ่งตามรางรถไฟทันไงแล้วภาคแรกเราวิ่งหนีแม่งทันได้ไงวะ
เฮ้ย
เป็นคำถามที่ดีพี่
นั่นสิ
มันอัปเกรดแล้ว
รับเกียรติ
อ๋อ
คลิกอัพเกียร์
แม่งวิ่งผ่านท่อมาแล้วงับเกตเลยวะ
เออ พี่จังหวะมันยอยแม่งนั่นแหละมันเป็นตัวใหม่แล้วพี่ไม่ใช่ตัวเก่า
สรุปแล้วตรงนี้มันเลี้ยวเองใช่ไหม
เลี้ยวเองเลี้ยวเอง
เลี้ยวเองเลี้ยวเอง
อ๋อ
อันนั้นเลี้ยวเอง
อุ้ยเจ็บแล้วเนี่ย ถ้าใช้วิ่งยัดเลยวิ่งยัดมาเลยวิ่งเข้าไปในปากมันอ่ะ
โอ้ my god ชิว
เออ
<laughs>
โอ้ โอ้ my god
อาจี้
กดเลย
พี่กดคุมก่อนพี่กดก่อนพี่กดก่อนเมื่อกี้
เออ
โอ้ยครับพวกคุณเก่ง
เย่พี่เก่งเย่
อะไรวะนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ผมผมอยู่หน้ามัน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 แป๊บนึง
ตรงตรงออกแล้วไปขวา
กูอยากให้ทุกคนตัดภาพตอนต้นแรกมาเลยพวกเราต้องพวกเราต้องแบบต้องตั้งใจเล่นนะอย่าต้องห้ามแกล้งกันนะ
<laughs>
ต้องเมมนะต้องเมมนะเฮีย
เมมเลยเฮียได้เมมเลย
ใครใครแกล้งวะ
เฮียห้าที่เรามากูตาย
โคตรเลย
ต้องมีตั้งตอน
พี่เนวโยนใส่พี่
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วไปไปไป standby ไป standby พี่เจอแล้วพี่พี่เจอแล้ว
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรเลขตู้อ่ะผมตายแล้วเลขตู้เลขอะไร
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ไอ้เลขข้างล่างอ่ะ
เก้าแปดเก้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
เก้าแปดเก้าเก้าแปดเก้าพี่ต้องกดอ่าเจ็ดหกเจ็ด
เก้าแปดเก้าใช่ป่ะต้องลบสองลบสอง เจ็ด
เออ
ไอ้อาร์ตอย่าแกล้งคนอื่นดิ
หัว
หนึ่งสี่หนึ่ง
โดนไปดิโดนไปดิ
เดินไปด
นี่โกบี
ิ
นี่ครับ
เดินออกไปหันขวาพี่
มาหนึ่งพี่ดูมันก่อน กูดู line up แป๊บนึง
ผมร้อยเฮิร์ตเนี่ย
หนึ่งสี่หนึ่งเหรอ
ถ้าใช่ถ้าใช่ไปรอไปรอตรงนี้เลย Tatchai
ได้เลย
ว้า
ถึงแล้ว
ว
อันนี้หนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งก็เป็นอา
บวกสอง่นะ
สามหกสาม
อืมไป let's go
อ่ะเอาได้นะเดี๋ยวโดนน้ำยานะเดี๋ยวโดนน้ำยานะ
ลงไปข้างหน้า ข้างหน้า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  มันลุมอ่ะมันมามันลุมเลยอ่ะซ้าย
เฮียไปแดง เฮียไปแดงห้องไปแดงห้องเจ็ดร้อยว่ะ
ชิบหายแล้วเฮียมันนี่ เกือบแล้วกู
อ่ะเจอละ เลขอะไรนะนะ
มันจะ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 สันนี่แหละ
สองห้าเจ็ด สองโอเคได้แล้ว
สองห้าเจ็ดก็เป็น
สองห้า
สามเอ้ยไม่สองสองห้าเจ็ดต้องเป็นห้า ห้าแปดตรงไหนเข้าได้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 แต่ห้องนี้เข้าไม่ได้ห้องนี้เข้าไม่ได้
เอาเลยพี่อี แม ง เอา
เฮ้ยกระเป๋าพี่เนียวมี Robux ว่ะ
ให้มาตอนไหน
มีปืนมีปืนเก้ามม
เฮ้ย ตกใจหมดโอ
เฮียแม่มึง้
มี Robux แปดแปดล้าน
ย
Robux
มีเจ็ดมีเจ็ดแสนเก้าหมื่น
เฮียเสียง Tatchai อย่างดังแป๊บนึงกูเบาก่อน
เก้าพัน Robux
น่าต้องขึ้นชั้นนี้เหรอพี่
อันแรก
อันนี้ Tatchai
ใบแดงต้องแกล้งว่าตัวเองไม่มีแฟน
ลงไป ใช่เหรอ
แล้วก็ตั้งชื่อช่องว่าการเลสไง
อะไรนะ
การการเลสการเลส
อันนี้นี่พี่พี่ได้ยินพี่ได้ยินพี่ได้ยิน
เอาเอาชื่อเกรซมาแยกออกมาเป็นการเลส
ใช่นะชัดเลย
ขึ้นบันไดปะ
ไม่ใช่บันมันขึ้นบันไดไม่มีพี่เมื่อเช้าพี่ขึ้นไปอยู่
เห็น
แต่พี่
ตรงนี้เหรอ
ใช่ขึ้นต้องขึ้นนี่ไง
เดาว่ามันอยู่ข้างพี่เดาว่ามันอยู่ข้างล่าง สี่หนึ่งสี่ก็ต้องเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดศูนย์มันก็เจ็ดแปดศูนย์อ่ะ
อันนี้ได้ละได้ละทัชชัยได้ละไป
อืม
เฮ้ยมึงมูมามเกิน
กดเลยกดเลย
กดเลยนะ
พี่พี่ทัศน์เราทำแอนิเมชันแล้วก็พี่เอาปืนยิงมันเลย
เออ โอ้ย มาแล้ว
อ้าวเหี้ยโอเคพี่มามาละ
โอ้พี่
ต้องวิ่งวิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอ
ซ้ายมาเลย ตรงมาเลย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 
มา
ตรงมาเลย
เดี๋ยวหันหลังดิ
แล้ว
ไม่ต้องกดอะไรตรงมาเลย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 
หันหลังดิ มองหลังดิมองหลังดิมองหลังดิ
พี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเฮียช้าวะเฮียกระจอกสัตว์
แล้วก็มัน
ลงลง
เหี้ยรับไป
ก็ปิดประตูแล้ว
เป็นสอสีคอลิน
ลงเลย เฮ้ยนะ
เป็นดาราดารานี่วะ
ไฟลอยคอยรักทำไมไม่ทักที่รักลอยไหลอยากก็มาจะรัก
เฮ้ย เอ้ ย
เออ
เฮีย
<laughs> เพลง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 
เหลือมึงขายเปลืองไปเปล่าไอ้อืมไปเอาคือมา
แล้วก็ไปโยน
เอ้ยเอาคืนเฉย
ของพี่ของพี่ของพี่
โน
โอ้ย เฮีย
<laughs>
โคตรเร็วเลย
โอ้โหหนึ่งห้าสาม
นี่ไงเป็นการเป็นการทำทัน
ขอเชื่อใจหมดแล้วออม
พี่เนวก็วางวางวางสับทีอันแล้วก็ค่อยเก็บทีเดียว
Damn, son.
สวัสดิ์ชัยเก็บแล้วของกูของกูของกู
ออกมาเป็นตัวญี่ปุ่นอะดิ
เฮ้ย กูก็ต้องไปตัดคลิปอีกไอ้สัส ไอ้อาร์ตไอ้เด็ก
เฮีย
กูกูดูได้คลิปแล้วไป
แม่กูดีติ๊กตอกไอ้
เออ มึงเอารหัสช่องมาดิเดี๋ยวกูไปอัพให้
<laughs>
หก
ไอ้ตอนนี้จอกูเป็นกล้องวงจรปิดแต่กูดูสั่งจอ
ยังได้ถ่านไฟฉายตากบขโมยหัว
เออ
อบ
ใกล้เด่นใกล้เป็นครบ
คิดพี่ สวิตช์ไฟ โอ้เก็บอีดัด
แม่งกูเป็นคน
ผมอยากได้ถ่านไฟฉายตากบ
เฮียใครแม่ชื่อกบก็ซวยไปนะกูอยากได้ถ่านไฟฉายไป
อ้าวแม่กูไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> เอาเอาเอาผมไม่รู้
เนี่ย คนใกล้ตัว
ไม่รู้หรอก กูกำลังจะล้อเลยเมื่อกี้เนี่ย นั่งยิ้มแล้วไอ้สัตว์
หัวหัวสมองจะจดจำข้อมูลนี้
ได้ได้ เนี่ยขาดสองอันนะอยู่ตรงไหน
เอาถ่านไฟฉายป่ะพี่
นี่นี่ตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละข้างบน ข้างบนข้างบน
เออ
เออแปลก
หมามันไม่รู้แต่
เฮ้ยมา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 
ๆมันมาแล้วน่ะ
หมามันไม่รู้ผมขึ้นก่อน เฮ้ยมันหมามันหมามันหมา
มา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 
มันหมาผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
โอ้ย
กูเล่นดอมันไม่รู้กี่สิบภาคแล้วน้องฮัลโหล
เหี้ย อ๋อ มองเข้าไปก็รอด
ว่าอ้าว อ๋อมันหล่นไป
เอ้าของพี่ก็หล่นทัดใจ
อ้าว
ผมไม่รู้นะว่าข้างหน้ามันจะ
ไอ้เหี้ยแม่งมาตอนกูเข้าตู้ไอ้หัว
เล่นกันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยหัวเลยนะ
สัตว์
มีประตู
อยาก
ขวา
เปิด
ตายอ่ะ
ขวาปลอมขวาปลอมขวาปลอม
ขวาปลอมขาเสียงดังมาก
เออพี่
ดังมากควายที่มีโอนสี่
ทัดใจ
อ้าวไม่ใช่วันนี้เหรอวันนี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ อ่ะ
สามใช่เหรอ
อ่ะพี่ผมให้
สี่ผมยังไม่เข้า
ได้มาก็หมดไอ้เหี้ยหนี้บานเบอร์แล้วดิน
ให้อะไรพี่อ่ะ เอ็งไม่เอาเหรอไม่ใช้เหรอ
เยอะ
ไม่ผมไม่ใช้
เฮ้ยผมเติมแดงถ้าถ้าแดงตายผมเติมแดง
ไอ้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ไฟติดเอวมันเป็น
โอ้พี่
ไอ้ผมผมคิดว่าไฟติดเอวมันเป็น
โอ้ ตกผมตกใจหมดตัวนี้เดียวแต่ร้องอย่างดังเลยพี่
ร้องยังไงร้องยังไง Tatchai
เบอร์ซี่
เออ
มี
ทัสกี้ทัสกี้
มีประตูป้อมมีประตูป้อมมีอย่างหนึ่ง
น่าสงสัย
เฮ้ยแดงตายตอนเนี้ย
เฮียอาร์ต
โนโน
ไฟแดงตายตอนเนี้ยแดงออกเลยแดงออกเลย
มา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 
อ๋อ shit
ไอ้ชาร์
เอาใช่เอาไฟแช็กวะ
เออชัดเลยเฮียนี่ชัดเลย
เพลงแค่จุดเพลงแค่จุด
กูสงสัยชัดเลย
ไม่เป็นไรพี่ผมมีแล้วอะ
ไอ้ลองจุดให้หน่อยพี่มองไม่ค่อยเห็นทางเลย
เฮ้ย
เต็มปากคำเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหพี่จะกดอยู่แล้วโถ
ครับ
เฮ้ยมันมาพี่มันมามันมามันมา
เกือบ มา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 ดูพี่บึ้มไปหลายรอบจัด
จะตายพี่เนวกูตายเพราะพี่เนวอยู่แล้วแหละ
เป็นเพราะโกรธไหล
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
โอ
นเดี๋ยว้นี้นิยมเป็นกันเยอะ
อ๋อ โอ้ยพี่
กดมันกด E สองทีไปเลยพี่มันจะกดติดติดกันได้อยู่อะ มันจะกดติด
ไปฝั่ง
ติดกันได้เว้ย
อย่ารถไฟ
ข้างล่างโอ้ยแต่
เรียบร้
ตาใจตาใจลบ
อย
ตาใจลบ
อุ้ยพี่จะตายแล้ว
เรียบร้อยตายอันนี้ตายจริงโอ้ยเกือบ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 
พี่พยายาม เอายายายาเอายายา
ถอยกันเลย
อุ้ยเชี่ยพี่ต้องใช้ด้วยแล้วแหละยา
เฮ้ย เอาเอาแค่สองอันก็พอแล้วพี่เอาไม่เป็นไรพี่โอ้โอ้โอ้
เยอะ
อ่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งบอกเอาแค่สองอันเดียว
ผมเริ่มจะเกลียดรถไฟแล้ว
กดกด E สองทีเลยกด E สองทีเลยพี่กดกดสองทีมันติดติดกันอะ
ไม่มันมันไม่ได้ออมมันไม่ได้มันไม่ได้มันชนไม่ได้มันชนไม่ได้มันต้องให้มันไหลลงมา
ได้ ได้ดิพี่ผมเคยทำอยู่
ไปอาชัยหลบอาชัยหลบหลบ
แล้ว
โอ้
อาชัยหลบอาชัยหลบ
Tatchai ไปยืนบังข้างหน้าเลย
ไปด้วยควายรวดเร็ว
ไป เออ
ไม่ก็
มันอุ้ยเหี้ย
สับก่อนได้ แต่แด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 ่
สวย
เฉิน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 
อ่ะเพผมวิบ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 วับวับ
วิบวับวับวิบวับวับ
เป็นวิบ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 วับวับไออาร์
กูเกือบขายเลทนั้นได้แค่
ไอไอ ไอดีกูอ่ะ
เกือบไปละกูว่ามันไม่สมเหตุสมผลไปหา
กูก็เคยเติมอาเถื่อน ไอดีกูก็อาเถื่อน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่
กูได้ rate สิบห้ามึงรู้ไหมว่าทำไมกูได้ rate สิบห้าลาวาบัก
โอ้ยเฮีย
เออโดนแบนไปเลย
ไม่โดนนะผมไม่โดนผมยังรอดแต่เด็กๆเติมลาวาโดนแบนเยอะ
ทางฝั่งนี้ก็เติมเติมเหมือนกันนะลาวาบัก
มีแล้วว่า
แต่แต่มันเติมไม่ได้เพราะมันบัก
เมื่อก่อนมัน
ว้าวตลกจังเลยตลกจังเลย ลาวาบัก ตลก อ่ะ
โอ้ยพี่พี่
ไอ้เหี้ย ใจกูตกใจหมดเมื่อกี้
อ๋อตรงนี้นี่หว่า
ถ้าใช่มีแท่งไฟปะขอหนึ่งเด็ก
มันอยู่ในเกงผมอะ
อะไรนะอยู่ไหน
มันอยู่ในเกงผมอะ
ลาวาบัก
เห็นเห็น figure ตรงนี้ทีไม่กล้าไม่กล้าไม่เริ่มไม่กล้าอยู่ใกล้ละ
เห็นอะไรนะเห็นเห็นเห็นอะไรนะเห็น
เออ
เอ้ยเนี่ยบอกแล้วผมอีก
มันมันมันไปหาพี่นิวไปหาพี่นิว
เออเอียงคือมา
ของทัศน์มีของทัศน์มีเมื่อกี้เนี้ย
เออเออ
จริงเหรอ
เออเออ
น่าจะมีหมดเลยเรื่องของทัศน์อะ
มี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 
เออ เออเออ
อ๋อผมเปิดแล้วนะพี่หนึ่งสองสาม
นี่อาร์ต
เติมมาบักแล้ว
นี่นี่ทัศน์ทัศน์มานี่ทัศน์มานี่อยู่นี่อยู่นี่ทัศน์มามาเดี๋ยวพี่โยนให้พี่โยนให้ไป
อ่ะ
ไปทัศน์ไปมา
เอ้ย
เนี่ยเข้าไปเข้าไปทัศน์เข้าไป
พี่
เหมือนอยากจะใช้โปรเลยป่ะ
เฮ้ยทัดไม่เปิดมาดิมาเร็วมาเร็ววิ่งมาวิ่งมาทัดวิ่งมาวิ่งมา
นี่ไง
ใช่ใช่
เลยวิ่งมาเลย
เข้าไปดิ
แล้ว
วิ่งมาเลยทัดวิ่งมาเลยวิ่งได้
ไม่เข้าอ่ะ
ติดไม่ได้หรอ
โอ้
เดี๋ยววิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งมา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 
โอ
เออ้ ตูดพี่ตูดตูดตูด
เออ
เฮ้ย ฉันเอาจริง
สอบไปกี่แล้วอะเออ
ปีแล้ว
พี่จะผ่านแล้ว
ไอ้พี่ว่าต้องมีอะไรแน่เลยระวังเฮ้ยเนี่ยแปดเก้าอันนี้ข้างล่างมีอะไรอ่ะทางนั้นอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
รู้อยากลองว่ะ
ผมไม่ได้หลอกแต่มันไม่มีจริงๆนะ
หรอ
โอเคงั้นขึ้นไปเลย
มันให้ลงมาเฉยๆใช่ปะ
ใช่
อุ้ยได้ไฟฉายฟรีมา
ทัดอย่าลงมาทัด
ถ้าประตู
เล่นก่อน
ผมไม่ได้หลอกนะมันไม่มีอะไรจริง
ทัดอย่าทัดไปเร็วอย่ามันไม่มีจริง
Baba Booey.
โอ้ยพี่
อุ้ยเชี่ย
ทักกูทักระวันกูทักระวัน
เมื่อกี้มันร้อยแปดแปดไม่ใช่เหรอ
งั้นห้องนี้ก็ไม่ใช่พี่
ๆ ถ้างั้นก็ห้องล่างร้อยเก้าสิบมีอยู่
ข้างล่างนั่นแหละถูกแล้วแม่งกูน่าจะสำรวจกูน่าจะสำรวจให้นี่กว่านี้ว่ะเมื่อกี้ไม่ไม่ได้ฟังใช่แหละอันนั้นแหละทัดอันนั้นแหละ
ฉันถามหน่อยฉัน
พยาบาล
ผมอ่าเจออันหนึ่งพี่
อะไร
เที่ยวมาใส่แล้วอันนึง
ดิงดิงโด
แล้วมันแดงแล้วมันแดงกินน้ำส้มเลยอ่ะ
อ้าว
เป็นแรงทำล่วงเก่งล่วงก็ยังมีแรง
เออ
ไปเลยเฮียไม่รอ
เฮ้ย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 อย่าเลย
พี่ได้พี่ได้ปะ
ไปแดงออกเข้าไป
มีสิบบาท
เดี๋ยวตอนแรกประตูที่เท่าไหร่วะทัดชัย
ฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลัง
ไม่
โอ้ยไม่น่าใช่แล้วพี่
เพื่อไอเลิฟดอแน่เลยกูดูตรงละ
เออใช่
เกิดเลยไหมเกิดเลยไหมไม่เล่นผ่านไป
เฮ้ย
รีไวท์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 รี
แล้ว
อ๋อพี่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 ขึ้นมาพี่พี่
ไวท์มากรีไวท์
คือทำไม
มันอยู่ด้านบน
ระหว่างรอระหว่างรอพี่เนียวไง
ขึ้นใช่ปะโอเค
หาผมไม่เจอมันมันอยู่ตรงเนี้ย
เอ
อ๋ออยู่นี่เออพี่
รอ
แล้ว
ใช่
แรก
ของด้วย
ผมหา
แล้วพลาดตุ่มอะ
กะหรี่
มันมีตัวอยู่บนกำแพงด้วยอะทัดชัยเอาไง
แล้วพี่มันมาพี่
เออ
มาพี่ พี่
เนี่ยพี่ว่าหลังจากเนี้ยน่าจะยากเดี๋ยวลง
พักหนึ่งวิ่งช้าประแดงพักหนึ่งวิ่งช้า
ปลาแดงปลาแดงปลาแดงสดยาไปเลยเอาจริงๆอ่ะ
สดอยู่สดอยู่
พี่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  มาครบเลย
ไม่ยายาส้มอ่ะนี่แหละที่ผมบอกไงอยากอยากเล่นโปร
พี่วิ่งอีกแล้วอ่ะ เอาอีกแล้ว
เอ้ย พี่อยากยืน
เร็วเลยนรกไอ้เหี้ย
พี่อยากยืนหลอนๆตรงเนี้ยมันน่ากลัวดีอะตัวละครพี่อะมันน่ารักดีมาเปิด
หลังจากห้องเก้าสิบประแดงมันมืดตลอดเลยนะ
ผมผมกลัวมันจะไม่ผ่านเลย
แปด เนี่ยแปดเก้า
เพราะว่าผมมาตรงนี้ครั้งแรกด้วย โอ
เออเหมือนกันเหมือนกันพี่ก็ไม่รู้มันให้ทำอะไรบ้างอะขอสมาธิแป๊บ
้ย
ไม่รู้เลยมันจะเจออะไรบ้าง
เหมือนกันเหมือนเดิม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 
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหมเออ
เดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยมันมันมีการเลือดด้วยว่ะ
แต่บ้านนี้วิ่ง
เฮ้ย
เอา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 
อ๋อวิ่งปกติโอเค
โดดให้ได้นะโดดให้ได้นะ แต่มันมีกระโดดนะ
เนี่ย เงา
นี่ไง
โอเคไป let's go โอ้ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้ รอดไอ้เหี้ยตรงไหนวะแต่กูตายไอ้เหี้ย
ไปผมว่าผม
เดี๋ยวเราไป
ผม
เร็ว
จัดการ
ว่าผมว่าเราสองคนผ่านกันได้แน่
แรง เป็นไง
เออใช่เราต้องไปด้วยกันทัดชัย
เออ
พลังสองพี่น้อง
ไม่
มาเลยพี่
แบก
มันไว
จูงมือ
อ้อมแบกอาร์ต
ไปอ่ะ
ผมไว้
เข้านี่ไป
ไวจนกูไม่ได้อ่ะ
จูงมือ
อะไร
กูไม่ได้
ผมแล้ว
พี่
เล่นพี่
จะรอด
พี่จุงมือเองมากๆตอนนี้พี่กำแน่น
เอาทางไหนอะ
เอาเอาเอาเลย
เฮ้ยฟ้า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 
โอ้ยพี่
ขวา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  ไปสีฟ้ามันจะไม่มีนะบอกไว้ก่อน
ตรงตรง ซ้าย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 ไป
โอ้ยเกือบแล้ว
เร็วเลย
โอ้ยมองยากจังวะเยอะเกิน
กระโดดกันตรงนี้มีกระโดด
เออมองโคตรยากอ่ะ
หวัดเลยแค่นั้นแหละเออะไรนะเอหนึ่งกับพี่ทันไหม
รอทัดใจ
โอ้ยเสียวกลัวกดกลัวกดไม่ติด
<laughs>
กดแรงๆไว้ก่อน
ได้
รอก่อนรอก่อนเจ้รอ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 แบตโหลดก่อน
กูเล่นพระพุทธได้ กูเล่นรอแล้ว
พี่อีกนิดเดียวพี่
เก้าแปดแล้วทัดเก้าแปดแล้วเก้าแปดแล้วทัดเก้าแปดแล้ว
นี่ไง
อีกนิดเดียวพี่
นี่ไง
ใกล้แล้ว
ได้กูดู
ใกล้แล้ว
เก้าแปดแล้ว
กลับมาแดงแล้วได้
พี่
ทัด
บอกกลับมาแดงแล้ว
อ่าซ้ายขวาอ๋อตรงเลยเหรอ
ตรงตรงตรง ตรงตรง
ตรง
ซ้ายซ้ายอ่ะ
โอ้ยข้างหลังทัดแดงมากหลังทัดแดงมาก
ถามจริงเออ
หลังทัดแดงมากบอกไว้เลยหลังทัดแดงมาก
เออ
เฮ้ย
อยู
พูด่มากนะ
เอาไปเร็วน้องพี่
ได้กลัวกลับแดงแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ขวา ไป
พี่หลังอย่าเพิ่งแดง
หลังทัดแดงมากหลังทัดแดงมากหลังทัดแดงมาก
อย่าเพิ่งแดงหลัง
ทัดน้องพี่อีกประตูเดียวอีกประตูเดียว
ถึงแล้ว
หมด
ผ่าน
พี่ถึงแล้ว
แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วจบแล้วจบแล้วทัดจบแล้ว
แล้วร้อยเก้าผ่านแล้วร้อยเก้าผ่านแล้ว
ทัดที่ไหน
แต่ประตูสองร้อยอ่ะนรกผมบอกไว้เลย
อ้าวแล้วพี่อ๋อ
โอเคทัดอยู่
ต้องประตูสองร้อยอ่ะต้องเล่น obby มี obby
จริงเหรอ
เหี้ยแม่ง
จริง แล้วเราต้องไป
แล้วมันหลอกเลยนะสองร้อยสองไอเพียนเลยหลอกมาประตูสุดท้ายเลย
พี่ผมอยากได้ถ่านไฟฉาย
แล้วเราต้องหลบอะไรไหมอ่ะโอ้ยเฮียโล่งจัดอะไรวะเนี่ย
อุ้ย what the fuck พี่ผมอยากได้ไฟฉายอะถ่าน
ได้ได้ไป
เออ
อุ้ยอะไร ทัดเอาไฟฉายไปก่อนนะ เอาถ่านไหมทัด
นี่ไง
ถ้าไม่พี่
ต้องทำไงอ่ะ
ที่บอกอ่ะเนี่ยมันมาแล้ว
ผมต้องการถ่าน
เห็นไหมน้ำเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือน้ำไอ้นี่
ต้องทำไงอ่ะ
น้ำซีก
ทัดเอาไฟฉายปะ
อันนั้นมันอันนั้นอันนั้นมันคือจัมโบ้ซีก
เอาถ่านปะทัด
พอแล้วพี่พอแล้วเอาละ
ไปแล้วมันจะมีตัวอะไรมานี่เราไหมอ่ะ
น่าเห็น เห็นว่าอ่าถ้าถ้าเราอยู่ข้างบนอ่ะไม่มี
โอเคโอเคไม่มีเนาะอ่ะ
เห็นวาวป่ะวาวสีฟ้าพี่ต้องไปหมุนวาวสีฟ้ากันด้วย
นั่นนะ
วาวสีฟ้าอ๋อแป๊บนึงนะ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคทัดทัดหมุน
เออ
พี่อย่าตุยนะ
พี่เนยพี่ต้องโดดดีๆนะบอกก่อน
เฮ้ยมามามามันมาตอนนี้ เชี่ยเกือบแล้ว พี่เองพี่เองครับ
ระวังพี่
เออจะช่วยพี่ยังไงเลย
ระวังพี่
ปึ๊บโอเค
พี่มือมา
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคสวย cutscene หนึ่งใช่ผมไปดู
ไอ้หลบมือยากอะเมื่อกี้เนี้ยหลบมืออะมันตรงนี้ไม่ใช่ทัดตรงนี้ไม่ใช่
ลงไปก็ต้อง ลงไปต้องขี้นะผมบอกก่อนนะไอ้น้ำดำน่ะ
อ้าว
เออลงมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาดำดำ
ลงไปตายนะบอกก่อน
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งว่ะยังไงต้องกระโดดลงตรงนั้นไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงตรงตรงนี้ปะไม่บอก
ทำไม กลัวพี่
เออใช่ปะวะพี่ได้นะแต่พี่เองอันนี้
เอ้ยพี่
เฮ้ยอะไรอะ
มือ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 
ตัวอะไรอะพี่เอง
พี่มือ
ระวังพี่มือนะ พี่
พี่
ปึ๊บโอเค
อุ้ย
โอ้ ต้องห้ามนิ่ง
อืม ไม่รู้กูเสี่ยงไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวแล้วพี่เนวกูจัดแล้วพี่เนวกูเอาเกินแล้วพี่เนวกูเอาเกิน
กี่วาววะไอ้เหี้ยสี่วาว
เออนั่นดิ
เปิดแล้วพี่
สี่วาวใช่มือมามือมาพี่มือมา
ปึ๊บโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ นู่นไงพี่เห็นละ
อ๋อสามสามสามวาวสามวาววะ สี่ไม่นี่ไงสี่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  ระวังมือพี่
โอเค ปึ๊บ
อุ้ยโอ้ยได้แล้ว
ไป
เอ
ไป
พี่
สวย
ไป
หล่นไปรออีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยมันยากขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เออเฮียสามชั้นอ่ะโอ้แล้วหลบมือยากจริงเมื่อกี้เนี่ยเก่งเลย
เอาแล้วโลวะมาอยู่ด้วยกันเลยเหรอ
อืมใช่อันนี้มันยังไงฮะ
เออโอ้ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
กูหลบมือไว้หลบแสงอันนี้อีกหลบมือหลบ
เฮ้ยพี่
ไม่แต่สีแดงนะ
มือไว้ยากแล้วว่ะเออ ทัดดูให้พี่ได้นะ
ระวังเด้อ
ผมกำลังลงไป
โหแม่งโดดซ้ำที่เดิมอีก ต้องดูวาวดีๆแล้วว่ะ
เฮ้ยฝั่งผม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 
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง โอ้ย
นะนะหมุนเลยหมุนเลยพี่หมุนเลย
พี่โดดขึ้นข้างบนปะหมุนก่อนหมุนก่อนโอเค
ห้าวาวอ่ะ
จ๋า
พี่โดดเลย
นู่นนู่น Tatchai เอ้ยระวัง
ฟังทัด
เดี๋ยวพี่รอมันมาก่อนดีกว่าตรงเนี้ย
ห้าวาวห้าวาว
ทัดพี่ฝากกันนะ
ได้เลยพี่
เชียร์พี่ระวัง
ไอ้เหี้ยชิบหายละ ฮึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบโดนเกือบโดน
รอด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 
เปิดแล้วพี่
มือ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 
โอเคโอเคพี่ดูพี่ดูพี่เห็นละ
ปิดแล้วพี่ผมปิดแล้ว
ไปแล้ว
ก็เออ
โชคดีนะที่กูยังไม่มา
ขาดตรงไหนอีกอะ
ตรงพี่เนวฝั่งซ้าย
เฮ้ยมันมันเล่นแต่ผมอะไอตัวเนี้ย
สองสองวาวสองวาว
ของว่าวอยู่ตรงไหน
สองวาวอยู่ตรงพี่เนว
พี่หมุน
หมุนหนึ่งแล้วก็หมุนอีกหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยเกือบ
พี่หมุนแล้วพี่หมุนแล้ว Tatchai ไป
โอเคสวย
เกือบโดนพี่
เฮ้ยจบป่ะเนี่ยเฮ้ยจบป่ะเนี่ย
จบ เฮ้ยเอาดี
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี เหมือนจะจบ จบ
เฮ้ยกำกับเมือก
เฮ้ย
เล
ตีแล้วเว้ยกากากู
เฮีย
เอ่อ
เอาจัดเอาจัดเอาจัด
เรื่อง
อุ้ยขนลุกเลย
เป็นไงเป็นไงพี่ step โดดพี่เซียนปะ
โคตร
อุ้ยขนลุก
เชื่อไหมหลังจากกูโดดเมื่อกี้กูไม่อยากกลับมาด่านนี้อีกเลย
เออ
พี่อีกรอบพี่
หมดแล้ว
พี่ขอโทษอาพี่พี่จะไม่ทำเหมือนงานอีกแล้ว
ผมว่า ผมว่าน่าพี่พี่น่าจะขึ้นข้างบนอะ
เย้
ไม่รอบรอบรอบนี้ขอคนมาโดดเป็นเพื่อนนะไอ้สัตว์เหี้ยเมื่อกี้โดดแบบโหเมื่อกี้กูโดดแบบเหี้ยโดดเป็นลิงเลยเสียวจริง
ได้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 เดี๋ยวผมโดดได้เดี๋ยวผมโดดด้วย
ผมกลัวตรงนั้นที่สุดแล้วแต่
เสียวจริงเสียวจัดเลย
ที่มันต้องให้
พี่พี่พี่ดูไอ้แดงๆพอดีพี่เห็น
มันต้องออกตรงไหนวะ
pattern pattern มือมันยังดีที่
เอ่อพี่พี่
pattern มือมันเนี่ยมันมันไม่ได้
โทษครับ
แล้วมันต้องออกตรงไหนวะ
ตกไปเลยอะ
โทษครับผิดทาง
นั่นดิ
ร้อนแผ่นฟ้ามาแล้วไป
โทษครับ
<laughs> มันมันเป็นไงมันเท่ไหมอะตอนโดดอะ
พี่อยู่ เท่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 มากเท่มาก
เอาดีเอาดีอยากเห็นละเอาดีอยากเห็นมุมมองพวกเองอะ
โคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ๋อนู่นนู่นนู่นพี่ตรงนู้น
แต่เอ้าเดี๋ยวนะออกทางเดิมเหรอ
นู่นนู่นพี่ตรงนู้น
ดูไงสีฟ้านั่นน่ะดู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 
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นไงโอเคเห็นละเห็นละ
เย
อุ้ยผ่านเฉยแล้วทัชชัยมาผ่าน
้ อ่ะผมให้ผมให้รางวัลพี่
พลังสองพี่น้อง ตูดแดงหน้าบีบมากเลย
เออ
เฮ้อ
ขอโทษคิดดังเหรอคิดดังไปเหรอ
เอาไปเลย โยนไปให้หมดเลยไม่ชงไม่ใช้มันละ
เย้สักพักด่านหน้าต้องใช้
สักพักมีต่อไงเฮีย
flare
เอาเอาเก็บไว้เลย
ลาดบอส
แล้วขึ้นบันได
ไปเร็วเลยเชียว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เนี่ยเกอร์อยู่
อาใช่อย่าอย่าเงยหน้าขึ้นมามองตูดพี่นะเมื่อกี้
กลับบ้าน
เออ
พี่พี่ขี้แตก
อ่าพี่พี่จะบอกว่าคือผมผมจะบอกว่ามันยังไม่จบนะมันจะมีภาคสามนะ
เฮ้ยเพลง
มันจะมีภาคเออพี่ว่าแหละเกมมันกระแสดีอะเนาะ
เฮียพักขาแม่งกลางป่าเหรอวะ
อุ้ยขนลุกขนลุก
เออเออ แต่กลางป่าน่าสนใจนะกลางป่าน่าสนใจนะ
ขนลุกเลย
ไม่มันจะมันมันจะอยู่ในปราสาทด้วยเห็นปะ
ขนลุกเลย
เฮ้ยปราสาทว่ะ
ใช่เป็นเป็น castle
เอาจัดเอาจัด
Oh my god อ่ะผมโยน
ชี้ที่ผมได้ผมนี่ผมได้เห็นฉากจบกับตัวเองแล้วเหรอนี่
เย้
ผมโยน
<laughs>
เฮีย
เลยผมโยนเลย
นี่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองรอบหน้าออมออมรอบหน้าต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
เออ ได้
เปิดเลย
ได้
เย้
อย่าล
พี่ cutscene สวยจัด cutscene สวยจัด
ู
แท็กซี่ดิเฮีย
cutscene สวยจัด cutscene สวยจัด
กูต้องอยู่ยังไงบ้างดิ
เท่อะเออเขาเท่อะ
เอาผม ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ไอ้เฮียนักเรียนไอ้เฮียนักเรียนนักเรียนสองนักเรียน
เออเหมือนกัน
เอออ้าว
สองเรียนแม่งโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 อีกแล้วเหรอ
นั่นไงนั่นไง มันตามมาว่ะมันตามมาว่ะ
อีกแล้วเหรอ
นักเรียนสองโรงเรียนอยู่
มันน่าจะตัดจบเลยอะ
เอออ้าว
โอ้ย
อ่ะเรียบร้อยโดน อ๋อมันมันรวมร่างไหนนี่เหรอ
น้องไปสัตว์
ใช่
เรียบร้อย
อ๋อซีกอ๋อสรุปซีกก็คือเป็นซีกก็คือเป็น
To be continue
last boss อยู่ดีอะ
See you soon.
ใช่
เย้ เย้จะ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 
จบเว้
เออ
ยเล่นตั้งนานได้สองร้อยเหรียญ